สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีการหาสมาชิก War Game คนใหม่นะครับการ Open Challenge United States Champion แล้วก็การชิงแชมป์ WWE Champion จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยเรียริปลีย์และอีโอสกายเรียริปลีย์บอกว่า ตั้งแต่ฉันพักไปเพราะจมูกหักคาบุกิวอริเออร์เนี่ยสร้างเรื่องวุ่นวายไปทั่ว และตอนนี้ยายพวกนั้นก็ได้แชมป์ tag team ไปครองแล้ว ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยแตะต้องไม่ได้ พอเพิ่มไนอาแจ็คกับแลชลีเจนเข้ามา ก็ยิ่งคิดว่าตัวเองแตะต้องไม่ได้อีก เพราะว่ามีจำนวนคนมากกว่า แต่เรื่องตลกก็คือจำนวนคนยิ่งมากก็ยิ่งมีศัตรูมากตามไปด้วย อีโอสกายบอกว่าฉันรักศัตรูนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราก็จะตามทันอยู่ดี ตอนนี้ไม่มีที่ให้หนีแล้ว War Games เรียริปลีย์บอกว่า แล้วรู้ไหมเราจะไม่เข้าไปใน War Game กันแบบเดียวๆ ฉันอยากจะแนะนำเพื่อนร่วมทีมของเราอีก 2 คนชาร์ลอตแฟร์และอเล็กซาบลิสชาร์ลอตแฟร์กับอเล็กซาบลิสเปิดตัวมานะครับอเล็กซาบลิสบอกว่า คาบุกิอยากเล่นสกปรกเหรอ ได้เลยไนอาแจ็คกับแลชอยากกระโดดเข้ามามีส่วนร่วมเหรอ ได้เลย และนี่คือโอกาสที่จะลากทั้ง 4 คนนั่นเข้ามาบนเวทีพร้อมกัน พวกเธอเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ และเราจะเป็นคนจบมันเอง ดังนั้นทันทีที่พวกเธอพูดว่า War Games ฉันก็รู้ทันทีว่าเราต้องร่วมทีมกัน ใช่ไหมชาร์ลอต ชาร์ลอตแฟร์บอกว่า เล็กซี่ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันเสแสร้งต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ฟังนะเลีย ฉันไม่ชอบเธอ ฉันไม่ไว้ใจเธอ และฉันคิดว่าเธอเนี่ยคือนางงูพิษ แต่เธอก็คงไม่ชอบฉันเหมือนกัน ไม่ไว้ใจฉันและคิดว่าฉันเป็นงูพิษเหมือนกัน ฉันไม่โทษเธอเลย เพราะเราเคยมีเรื่องกันเยอะเกินไป เราสู้กันบ่อยเกินไป และแค่เพราะเรามีศัตรูคนเดียวกัน มันไม่ได้ทำให้เรื่องพวกนั้นหายไป ฉันมองข้ามมันไม่ได้จริงๆ เล็กซี่ เธอเป็นเพื่อนฉันนะ ฉันไว้ใจเธอ แต่ถ้าเธออยากทำสิ่งนี้ ฉันเข้าใจ แต่อย่าเอาฉันไปรวมด้วย ตัดภาพมาคู่แรกครับ The Last Time It Now Tournament เจอูโซเจอกับ The Miz ตัวแมตช์โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้สนุกมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับน่าเบื่อ จังหวะต่างๆในแมตช์ถือว่าทำได้โอเคนะครับ ข้อดีคือตัวแมตช์นี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวตลอด มันกระจายท่าออกไปในแต่ละช่วงทำให้มันมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีช่วงที่ใส่ท่ากันแบบจริงจัง และสร้างช่วงลุ้นที่ดีได้สักเท่าไหร่นะครับ มันมีแค่จังหวะแบบท่าไม้ตายของ The Miz ทีเดียวเองที่ได้ลุ้นจริงๆจังๆ ตอนจบนะฮะเจอูโซใส่อูโซ splash กดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่ DIY เข้ามาหาดากูนอฟแล้วก็นิกอัลดิดนะครับทอมัสโซแชมป้าบอกว่า รู้ไหมฉันเห็นอะไร ฉันเห็นไอเวนคนหนึ่งที่เปิด Open Challenge ทุกสัปดาห์ แต่แม่งเอาแต่ปฏิเสธการท้าชิงจากคนคนหนึ่งอยู่ตลอด คนที่โผล่ไปท้าชิงทุกสัปดาห์ แม่งไม่เคยรับคำท้า นี่ไม่มีเหตุผลเลย ดากูนอฟบอกว่า ฟังฉันให้ดีนะ ในตอนที่ฉันตัดสินใจสร้างประวัติศาสตร์ United States Open Challenge นี้ ฉันสัญญาว่าฉันจะทำมันอย่างถูกต้อง ซึ่งการทำให้มันถูกต้องก็คือการไม่มอบโอกาสมั่วๆ ให้คนระยำอย่างนาย นั่นหมายความว่าฉันจะให้แค่นักรบ นักสู้ที่คู่ควรกับเข็มขัด และนายไม่ได้ใกล้เคียงเลย วันนี้ฉันจะให้โอกาสใครสักคนที่คู่ควรและคนที่ฉันเคารพ นั่นก็คือ Axiom หลังจากนั้นนะครับ The Vision ก็เดินเข้ามาหานิกอัลดิดพอเฮแมนบอกว่า เอาล่ะคุณอัลดิด เรากำลังจะเปิดศึกใน War Game เราจะเฟ้นหานักมวยปล้ำทุกคนจากทุกแบรนด์ รวมทั้งนักมวยปล้ำของ SmackDown ด้วย นิกอัลดิดบอกว่าได้เลย ขอบคุณมากที่มายืนยันทั้งๆที่มันมีอยู่ในเอกสารอยู่แล้ว แต่เมื่อหมดธุระเชิญพวกคุณออกไปจากที่นี่ เพราะ The Vision ไม่สมควรอยู่ในโชว์ของฉัน โคดี้โรดโผล่หน้าเข้ามานะครับ โคดี้โรดบอกว่า พวกนายลงมือกับเพื่อนฉัน ฉันแค่ออกไปช่วยพวกเขา ฉันไม่ตามกระทืบพวกนาย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันจันทร์ แต่นี่เป็นวันศุกร์ ที่นี่คือถิ่นของฉัน ทุกๆเรื่องมันเกี่ยวกับแชมป์ที่ฉันถืออยู่ เพราะงั้นถ้าพวกนายไม่ได้มาสู้ก็ไสหัวไปซะ พอเฮแมนบอกว่า มันคงไม่ดีพอเท่าไหร่หรอกมั้ง ที่การต่อสู้มันจะเป็นการต่อสู้แบบธรรมดา ทำไมพวกนายไม่ทำให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ชิงแชมป์ WWE ไปเลยล่ะ มันจะได้คุ้มค่ากับการเสียเวลาหน่อย เนลดิบอกว่าโอเคโคดี้โรดกับบอสซันรีดเพื่อแชมป์ WWE ตัดภาพมาคู่ 2 ครับ Open Challenge United States Champion อิลิจาดากุนอฟเจอกับ Axiom ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับ คือมันมีช็อตเซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะทุกคน แบบนวดๆกันอยู่ และอยู่ดีๆช็อตใหญ่ๆช็อตแรงๆ มันก็โผล่มา ซึ่งทุกครั้งนะครับ มันสร้างจุดเปลี่ยนของแมตช์ได้อย่างน่าสนใจทำให้การต่อสู้มันดูตื่นเต้นอยู่ตลอดครับ และการใส่ท่าใหญ่ในแต่ละช่วงเนี่ยก็มีทั้งท่าที่จัดเอง แล้วก็ท่าที่เป็นการเคาน์เตอร์คู่ต่อสู้ ซึ่งทำออกมาได้อย่างน่าสนใจมาก ในด้านของความรุนแรงและความจริงจังครับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง คือมันทำได้ถึงใจมากๆ ถือว่าทำออกมาได้สนุกเลย ตอนจบดากูนอฟใส่ H-Bomb กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับ ทอมัสโซแชมป้าเข้ามากระทืบแอ็กเซียม หลังจากนั้นตัดภาพมาที่เซมิเซนเปิดตัวออกมานะครับ เซมิเซนบอกว่า ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่ SmackDown ชีวิตฉันเนี่ยก็มีช่วงที่สูงมากๆ แล้วก็ต่ำมากๆ เช่นเดียวกัน ทันทีที่ฉันมาถึง SmackDown สิ่งแรกที่ฉันพูดก็คือ ฉันจะเอาชนะโซโลสโควาเพื่อคว้าแชมป์ US มาให้ได้ และฉันก็ทำมันสำเร็จจริง ๆ ระหว่างที่ฉันถือแชมป์ ฉันได้ทำอะไรเจ๋งๆ มากมาย ฉันได้ปล้ำกับจอห์นซีนาในแมตช์สุดท้ายของเขาใน SmackDown ฉันได้เจอกับสุดยอดนักมวยปล้ำของ SmackDown ทุกๆ สัปดาห์ และมันสุดยอดมาก แต่ไม่โกหกเลยนะ ช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรที่หนักหนาสำหรับฉันมาก เพราะฉันต้องนั่งดูอยู่ข้างเวที ฉันได้รับบาดเจ็บและยังไม่ได้รับอนุญาตให้ลงปล้ำ ฉันต้องทนดูโซโลกับพวก MFT ของมันทำตัวกร่างใน SmackDown ทุกๆ สัปดาห์ ฉันทำอะไรไม่ได้ได้แค่ยืนดูเฉยๆ ในขณะที่พวกมันเนี่ยเข้าไปรังแกเพื่อนของฉัน คนที่ฉันชอบ คนที่ฉันเคารพ และฉันเข้าใจนะ นิกอัลดิดพยายามบอกว่าอย่ายุ่ง นายเจ็บอยู่ นายเป็นภาระอย่าเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉันก็เลยทำตามนั่งเฉยๆมาหลายสัปดาห์ แต่มันจะจบลงคืนนี้ โซโล ถ้านายมีปัญหากับฉัน ฉันก็มีปัญหากับนายเหมือนกัน ออกมาเลย เราจะได้จบเรื่องนี้กันแบบตัวต่อตัว โซโลสควาเปิดตัวออกมานะครับ โซโลบอกว่า เซมิ นายคิดว่านายรู้จักตัวเองดีแล้วเหรอ นายคิดว่ารู้ แต่จริงๆ แล้วนายไม่รู้อะไรเลย ฉันรู้จักตัวจริงของเซมิเซน คนที่แสนจะน่าสมเพช โกหก สิ้นหวัง และทำสิ่งที่สิ้นคิด นั่นทำให้นายเห็นแก่ตัวสุดๆ นายไม่แคร์ใครทั้งนั้น นอกจากตัวนายเอง นายไม่แคร์เด็กหลังเวที ไม่แคร์คนดูพวกนี้ด้วยซ้ำ แต่ฉันเซมิ ฉันเนี่ยแคร์ครอบครัว ฉันเนี่ยแคร์คนที่ยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันแคร์ความภักดีที่พวกเขามีให้ฉัน ไม่เหมือนกับนาย นายไม่รู้อะไรเรื่องความภักดีต่อครอบครัว และอีกอย่างหนึ่งนะเซมิ นายควรระวังคำพูดของนายเอาไว้หน่อย ก่อนที่ฉันเนี่ยจะเดินไปกระทืบนายให้หายซ่า อย่าลืมว่านายยังบาดเจ็บอยู่ใช่ไหม เรื่องนี้มันอาจจะจบแบบแย่มากสำหรับนายก็ได้ ฉันทำให้นายลงไปนอนกองได้เดี๋ยวนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ฉันไม่ทำ ฉันจะรอรอจนกว่านายจะหายดี พร้อมที่จะลงปล้ำ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่นายหายดี ฉันบอกไว้เลย ฉันจะมาล่านายเอง เซมิเซนบอกว่าข่าวดีสำหรับนาย นายอาจจะไม่ต้องรอขนาดนั้นโซโล เพราะตั้งแต่คืนนี้ฉันได้รับอนุญาตให้ลงปล้ำ 100%อย่างเป็นทางการ ดังนั้นถ้านายอยากทำอะไรก็ทำตอนนี้เลย แต่ก่อนจะทำฉันอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่ง ฉันไม่ได้มาคนเดียว ชินสุเกะนากามูระ เรฟินิก มอเตอร์ซิตี้แมชชีนกันออกมาช่วยเซมิเซนกระทืบ MFT นะครับ แต่ภาพมาที่เจอูโซเข้ามาหาโคดี้โรด เจอูโซบอกว่า ถ้าวันนี้วิชั่นเนี่ยมาเล่นงานนาย ฉันจะคอยระวังหลังให้ หลังจากนั้นจิมมี่ก็เข้ามาในฉากนะครับ จิมมี่บอกว่า เฮ้ยพวก ถ้านายจะเล่นงานเดอะวิชั่นมันก็ดีกับฉันเหมือนกัน ฉันจะคอยระวังหลังให้นาย ฉันเพิ่งคุยกับพังมาเมื่อกี้ ใน War Game เนี่ย ฉันจะเข้าร่วมทีมเดียวกับพวกนาย แต่ภาพมาที่โซโลเข้ามาหานิกอัลดิดนะครับ โซโลบอกว่า นิกส่งเซมิมาให้ฉัน มันหายดีแล้ว ฉันอยากจะกระทืบมัน นิกอัลดิดบอกว่า ฉันว่าเราไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้ เพราะนายมีศัตรูมากกว่าแค่เซมิเซน เอางี้เป็นไง อีก 2 สัปดาห์ก่อนที่จะถึง War Game นายกับ MFT จะต้องเจอกับเซมิเซน เรฟินิก ชิซุเกะนากามูระ และมอเตอร์ซิตี้แมชชีนกัน แบบ Survivor กฎดั้งเดิม แพ้คัดออก ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ The Last Time Is Now Tournament LA Knight เจอแซ็กไรเดอร์ตัวแมตช์โอเคนะครับ การปล้ำของทั้งสองคนเนี่ยมีความเร็วที่ดี รวมทั้งการแลกท่ากันก็อยู่ในจังหวะที่โอเค ตัวแมตช์มันทำให้เราอยากเห็นว่าแซ็กไรเดอร์เนี่ยจะใช้ท่าอะไรออกมาในแต่ละช่วงนะครับ การปล้ำมันจะเป็นยังไงต่อไป ในด้านของ LA Knight เองเนี่ยก็ยังคงปล้ำแบบเดิมครับ เน้นใช้ท่าประจำตัว และหาจังหวะปิดฉาก ด้วยการที่แซ็กไรเดอร์เนี่ยมีอะไรให้ดูอยู่ตลอดตัวแมตช์มันก็เลยไม่น่าเบื่อนะครับ ตอนจบ LA Knight ใส่ BFT กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาทางทีมของเรียริปลีย์นะครับที่กำลังกลุ้มเนื่องจากต้องหาสมาชิกเพิ่ม หลังจากที่ชาร์ลอตเนี่ยไม่เข้าร่วมทีม ฝั่งของคาบุกิวอริเออร์ครับก็เข้ามาลอบทำลายพวกเธอก่อนที่จะจากไป ตัดภาพมาคู่ 4 ครับเจดคาเกลเจอกับบีแฟบตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยครับเจดคาเกลเข้ามากระทืบใส่ท่าแล้วก็จบไป ตอนจบเจดคาเกลใส่เจเด็ดกดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่การประกาศรอบต่อไปของ The Last Time Is Now Tournament เพนต้าเนี่ยจะเจอกับฟินบาเลอร์แล้วก็บรอนสันรีดจะเจอกับคาเมโลเฮนะครับ ตัดภาพมาที่อเลสเตอร์แบ็คครับอเลสเตอร์แบ็คบอกว่า ความกลัวงั้นเหรอ เดเมียนเรื่องตลกแบบนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นายเอาฉันฟาดลงบนโต๊ะ พยายามที่จะโยนฉันทะลุของนั่นนี่ นายหยิบบันไดเหล็กขึ้นมาพยายามจะบดขยี้หัวฉันให้แหลก คนที่กลัวจริง ๆ มันน่าจะเป็นนายต่างหาก กลัวในสิ่งที่พวกเราเนี่ยทำให้นายเป็น เราบอกไว้แล้วว่าเราจะบังคับให้นายทำลายกฎของตัวเอง เราบอกไว้แล้วว่าเราจะทำให้นายเนี่ยเสื่อมทรามลง และฉันคิดว่าเราทำสำเร็จแล้ว แต่พอแล้วสำหรับเรื่องของนายเดเมียน ตอนนี้สายตาของฉันเนี่ยมองไปไกลมากกว่านั้น ซึ่งจะพาพวกเราไปถึงห้องแต่งตัวโดยเฉพาะคนที่ถือแชมป์โลกทั้งหลาย ฟังนะ ฉันทิ้งความกลัวเอาไว้ข้างหลัง ตั้งแต่วันที่ฉันเหยียบกลับเข้ามาที่นี่ และฉันเนี่ยกลายเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีใครอยากเป็น ก็คือศัตรูของทุกๆคน ตัดภาพมาคู่ 5 ครับ ชิงแชมป์ WWE Champion โคดี้โรดเจอกับบรอนสันรีดตัวแมตช์โอเคนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือประมาณแบบ 5-6 นาทีมันก็จบแมตช์แล้วอะมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ได้เน้นทำอะไรมากมาย คือแบบทำให้มันจบๆไปแค่นั้น เรารู้สึกว่าแต่ละช่วง แล้วก็การใส่ท่าแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ถูกบิวขึ้นมาเพื่อความสนุกขนาดนั้นอะมันเป็นแมตช์ที่ทำขึ้นมาเพื่อปูเรื่องราวไปสู่ War Game เท่านั้นเองนะครับ ตอนจบบรอนเบเกอร์โลแกนพอลเข้ามาลุมเล่นงานโคดี้โรดหลังจบแมตช์ครับเดอะวิชั่นเนี่ยเล่นงานโคดี้ก่อนที่อูโซจะออกมาช่วย และดูเมไทยครับก็เข้ามาเล่นงานอูโซอีกทอดหนึ่ง สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกชาร์ลอตแฟลร์ไม่ขอเข้าร่วม War Game เหตุการณ์ที่ 2 ครับเจอูโซ LA Knight เข้ารอบจอห์นซีนาทัวร์นาเมนต์เหตุการณ์ที่ 3 เซมิเซน ชินสุเกะนากามูระ เรย์ฟีนิกซ์มอเตอร์ซิตี้แมชชีนกัน จะเจอกับ My Family T ใน 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เหตุการณ์ที่ 4 ครับจิมมี่อูโซเข้าร่วม War Game เหตุการณ์ที่ 5 รอบต่อไปของ The Last Time Is Now เพนต้าเจอฟินบาเลอร์บรอนสันรีดเจอคาเมโลเฮและเหตุการณ์ที่ 6 ครับดูมี่ไทเข้าร่วม War Game กับ The Vision สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรก The Last Time Is Now Tournament เจอูโซเจอกับ The Miz เจอูโซสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 Open Challenge United States Champion ดากุนอฟเจอกับ Axiom อิลิจาดากุนอฟสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 The Last Time Is Now Tournament LA Knight เจอกับ Zack Ryder LA Knight เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 เจคาเกลเจอกับ B-Fab เจคาเกลสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 5 ครับ ชิงแชมป์ WWE Champion Cody Rhodes เจอกับบอสตันรีดคู่นี้เนี่ยไม่มีการตัดสินนะครับ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้แย่เท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีสักขนาดนั้น ในด้านของตัวแมตช์ดากุนอฟวันนี้นะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีไม่น้อย ซึ่งก็ทำให้หลาย ๆ แมตช์เนี่ยมีความสนุกตามมาอย่างแมตช์ของเจอูโซกับเดอะมิซครับด้วยการที่มันสั้น มันก็ยังโอเคนะครับคือมันไม่ได้น่าเบื่อเกินไปนัก เอาจริง ๆ มันเหมือนกับว่า พอมันเป็นแมตช์ที่ไม่ต้องเน้นแล้วเนี่ยเจอูโซมันจะทำแมตช์ออกมาสนุกกว่านะ คือถ้ามันเป็นแบบแมตช์ชิงแชมป์เป็น main event เป็นคู่เอกอะไรเงี้ย คือมันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่พอมันเป็นคู่เปิดคู่ 2 อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะด้วยเวลาที่น้อยกว่า และความกดดันที่น้อยกว่ามั้งก็เลยสามารถใส่ความคิดของตัวเองเข้าไปได้มากขึ้น ตัวแมตช์มันก็เลยดูมีสีสันพอสมควร ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับชาร์ลอตแฟลร์ที่ไม่อยากร่วมมือกับคนอื่นเท่าไหร่ เอาจริงๆ ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยมี character เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว คือกว่าจะบิวเป็นเพื่อนของอเล็กซาบลิสได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนึกออกไหมเพราะงั้นตอนนี้ครับพอมันมาเจอคนใหม่ๆมันก็ต้องทำความเข้าใจกันใหม่สร้างความเชื่อใจกันอีก ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าเนื้อเรื่องมันคงไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับอารมณ์แบบไม่ได้อยากเข้าร่วมหรอกนะ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ครับที่คาบุกิวอริเออร์แล้วก็ไนอาแจ็คเนี่ยเข้ามาเล่นงานอีโอสกายเข้ามาเล่นงานเลียริบลี่และที่สำคัญก็เข้ามาเล่นงานอเล็กซาบลิสด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าชาร์ลอตแฟร์ก็น่าจะมาเอาคืนครับเพราะว่าเล่นงานเพื่อนของเธออย่างอเล็กซาบลิสไปแล้วก็น่าจะจอย WarGames กันในตอนสุดท้ายแล้วก็ไปสู้กันในกรงอะไรแบบนั้น ส่วนในด้านของกลุ่มเซมิเซนครับกับ MFT เอาจริงๆเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องของ 2 กลุ่มนี้ทุกคนแม่งน่าจะเข้าไปอยู่ใน WarGames มากกว่า <laughs> เนื้อออกมาคือแบบแม่งคนเจ็บที่อดกลั้นมานาน คนที่โดนกระทืบและอยากไปล้างแค้นไอ้คนที่บ้าสายเลือดไปไล่กระทืบคนคือเนื้อเรื่องมันโอเคนะเว้ยเนื้อออกมาถึงตัวละครมันจะไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำตัวท็อปก็ตามอะแต่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบมันถูกเล่ามาเป็นเส้นเดียวกันมันกลมดีอะทุกคนเราก็เลยคิดว่ามันก็คงจะต้องหยิบขึ้นมาใช้ด้วยอะไรสักอย่างอะนึกออกไหมตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้า WarGames ไปแล้วผมก็แบบเอ๊ะและไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันจะถูกใช้งานยังไงวะจนกระทั่งวันนี้มีการประกาศว่าเป็น Survivor Series แบบกฎกติกาดั้งเดิมนะครับก็คือว่าแพ้คัดออกนั่นแหละ5-5 คนที่โดนกดก็จะออกไปอีกทีมหนึ่งก็จะเหลือ4คนเหลือ3คนเหลือ2คนเหลือ1คนแล้วแต่นะครับก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับสำหรับการทำแมตช์แบบนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็น Survivor Series ที่มันเป็นของ WWE มาสักพักใหญ่ๆนะครับแต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะกลายเป็นอีกคู่หนึ่งในศึกใหญ่มากกว่า นึกออกปะคือแบบก็ไม่ได้เป็น War Game ไง ปล้ำอาจจะปล้ำกลางโชว์อ่ะก็เป็น Survivor Series ในศึกของ War Game นี้อาจจะมี 4 คู่ก็ได้ก็ War Game 2 คู่ใช่ไหมครับแล้วก็ Survivor Series อันนี้คู่นึงแล้วก็ไปหาอะไรมาอีกสักคู่นึงเดอเดอดาดาแปะแปะไปนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่นะแต่นี่กลับกลายเป็นว่ามันมาซัดกันใน SmackDown ซะอย่างนั้นทุกคน เนื้อออกปะเรารู้สึกว่ามันน่าเสียดายในด้านของมูลค่าของกติกาแมตช์แบบนี้อ่ะซึ่งมันก็ค่อนข้างน่าดูด้วยเพราะว่ามันก็มีเซมิเซนใช่ไหมครับมันก็มีแบบอ่ะนากามูระมันก็มีคนนั้นคนนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะสนุกพอสมควรนะครับก็ต้องรอดูกันว่าใครจะชนะสำหรับอีก2สัปดาห์ข้างหน้าใน SmackDown นะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยนี่คือการเผชิญหน้าครั้งแรกของ MFT นะครับที่อีกฝั่งนึงเนี่ยมันมีคู่ต่อสู้ในจำนวนที่เท่ากันเพราะว่าปกติแล้ว MFT เนี่ยมันจะมีคนเยอะกว่าใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ MFT น่าจะชนะเพราะว่ามันบิวมาขนาดนี้จะให้มาแพ้ชินสึเกะนากามูระมอเตอร์ซิตี้ที่ไม่ได้มีการบิวขึ้นมาเลยมันก็ดูจะเสียทรัพยากรก่อนหน้านี้มากเกินไปหน่อยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่า เขาน่าจะยังบิว MFT ต่อไปเพื่ออะไรสักอย่างอาจจะไปเจอกับ Wyatt Sicks อาจจะไปชิงแชมป์ tag team หรืออาจจะไปแบบแยกกระจายกันล่าแชมป์กลับมาก็ว่ากันไปนะครับแต่เรารู้สึกว่า MFT ก็น่าจะได้รับการ build up ต่อไปในช่วงนี้ ส่วนในด้านของจิมมี่อูโซกับดูมี่ไทยที่เข้าร่วม War Game นะครับในด้านของดูมี่ไทยเนี่ยผมไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ทุกคนเพราะยังไงก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยมีเรื่องกับโคดี้โรสอยู่แล้วถ้ามันมีโอกาสมันก็คงมาจัดการเราก็มองว่าโอเคดูมี่ไทยก็คงเข้ามาเพื่อที่จะเอาชนะโคดี้โรสแล้วก็จะได้ไปอ้างนะครับแบบเอ้ยกูชนะโคดี้โรสใน War Game มาแล้วนะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกูควรจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์สิวะอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นการเข้ามาร่วมกลุ่มกันของดูไม่ไทยเนี่ยก็น่าจะน่าสนใจอยู่ ส่วนในด้านของจิมมี่อูโซครับแน่นอนว่าเหตุผลก็คืออยากช่วยโคดี้เหมือนกันเพราะยังไงเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมแต่ที่น่าสนใจก็คืออาการของเจอูโซครับที่มันเห็นตั้งแต่จิมมี่เดินเข้ามาคือแม่งเบ้ปากใส่เลยนะออกปะอารมณ์แบบกลัวมึงไม่เห็นอะใส่ฟันสะท้อนแสงเข้าไปในปากเบ้ปากแม่งเลยยังไงก็มึงต้องเห็นฟันกูซะหน่อยเนื้อออกปะเรามองว่า ตอนนี้เนี่ยถึงแม้มันจะดูเป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องกันในตอนนี้แต่เราคิดว่ายังไงก็ตามเจอูโซกับจิมมี่อูโซเนี่ยมันน่าจะต้องมีปัญหากันอีกรอบนึงอยู่ที่ว่าต้นเหตุของมันเนี่ยคืออะไรซึ่งถ้าเราดูกันใน War Game นะครับเราหลายๆคนเนี่ยก็คาดว่ามันจะเป็นโรมันเลนที่เป็นสมาชิกคนสุดท้ายของฝั่งทีมพระเอกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่ โรมันเลนเจอูโซหรือแม้กระทั่งจิมมี่อูโซก็ตามจะเป็นต้นเหตุให้ทีมแพ้และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องกันเองตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้แน่ชัดทุกคนเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าโรมันเลนมันจะเข้า War Game หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเจอูโซจิมมี่อูโซมันจะมีปัญหากันไหมเพราะว่าแม่งทำเรื่องเหมือนแบบจะตีกันมาหลายทีแล้วไอเรารู้สึกว่าแม่งตีแน่ๆแม่งตีแน่ๆแม่งไม่ตีแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกูเหลือจะเชื่อแล้วก็ดองเนื้อเรื่องกันไปยาวๆจนพอกูลืมมึงค่อยมาตีกันคือแบบจังหวะพลิกๆมึงไม่เอาอ่ะมึงปล่อยให้แม่งแบบ นึกออกปะแล้วมันไม่ได้กินข้าวตอนร้อนอ่ะมันกินข้าวตอนที่แบบเย็นไปแล้วแล้วมึงก็เอามากลับมากินอ่ะมึงไม่เวฟด้วยแม่งไม่อร่อยนึกออกปะอารมณ์อะไรแบบนั้นนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราดูในช่วง time zone ทุกคนหมายถึงว่าในช่วงเวลาปลายปีแบบนี้นะครับมันเป็นไปได้ไหมที่จิมมี่อูโซกับเจอูโซเนี่ยมันจะตีกันเพื่อไปเจอกันใน WrestleMania อีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนปีไหนสักปีที่แม่งเจอกัน1 ต่อ 1อะนะครับ ในปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผิดหวังกันทั้งสนามผิดหวังกันทั้งโลกนะครับเพราะว่าแมตช์แม่งออกมาห่วยแตกมากแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ฝืดขึ้นปล้ำนะครับคือมันไม่ได้แบบ 100% แล้วก็ขึ้นไปบนเวทีมันมีอาการบาดเจ็บผมจำไม่ได้ว่าเจ็บหลังหรือเจ็บท้องหรือเจ็บอะไรไม่รู้อะนะครับแล้วก็ขึ้นไปปล้ำทั้งแบบนั้นตัวแมตช์มันก็เลยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รอบนี้ครับถ้าทั้งสองคนเจอกันด้วยสภาพเต็มร้อยผมก็บอกเลยว่าแม่งก็ห่วยเหมือนเดิม <laughs> คือแบบคือ to be fair ทุกคนสองคนนี้ มันปล้ำเดี่ยวไม่ค่อย work นะครับคือ ทั้งสองคนอ่ะมันมีสไตล์การปล้ำที่เป็นช็อตสั้นๆทุกคนคือแบบเรียกความสนใจของคนดูได้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆประเด็นก็คือว่าสไตล์การปล้ำแบบนี้มันเหมาะกับ tag team เว้ยคือ อ่ะจิมมี่ออกมาก่อนมี spot สั้นๆอาจจะประมาณ 1-2 นาทีก็เรียกความสนุกสนานให้กับคนดูไปโดนกระทืบอีก 1-2 นาทีแล้วก็ไป tag เจเข้ามาพอ tag เจเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีความสนุกสนานของเจที่เป็นช่วงปล้ำสั้นๆ 1-2 นาทีเหมือนเดิมนะครับมันก็จะทำให้ตัวแมตช์เนี่ยอย่างน้อยก็ 5 6 7 นาทีแล้วที่มันมีการเคลื่อนไหวมีอะไรให้เราดูอยู่ตลอดแล้วพอในช่วงท้ายเนี่ยมันก็เป็น double tag ครับอูโซแม่งก็เข้ามา2คนก็ใส่ superkick นู่นนี่นั่นไอ้ 1D อะไรของมันตุ้มตามตุ้มตามกันไปแล้วก็จบแมตช์ดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยการที่ทั้งสองคนมันมีการปล้ำที่เป็น short term ที่แบบค่อนข้างสั้นใช้เวลาค่อนข้างน้อยมันก็ยังสนุกในแบบของ tag team ได้ทุกคนแต่พอเป็นแมตช์เดี่ยวแล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขพวกนั้นมันถูกเพิ่มเข้ามาในเรื่องของสไตล์การปล้ำในเรื่องของการสร้าง moment ในเรื่องของการทำอะไรต่างๆมันมี detail ที่แตกต่างจากการปล้ำ tag team อีกพอสมควรนะครับแล้วเจอูโซเนี่ยก็ไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้เอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าจิมมี่เนี่ยมันพยายามแล้วนะทุกคนจิมมี่เนี่ยมันมีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามามันมีวิธีการปล้ำต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นดังนั้นถ้าทั้งสองคนนี้มาเจอกันบนเวทีครับมันก็จะเป็นท่าซ้ำๆมันก็จะเป็นวิธีการซ้ำๆมันก็จะอูโซอูโซกระโดดตูดชนหน้าอะไรกันต่อไปนะครับแล้วก็ superkick กันไป superkick กันมามันก็จะอยู่กันประมาณนี้เต็มที่ก็ suplex แล้วก็ Samoan drop จากเชือกอะไรประมาณนั้นเพื่อให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับในเมื่อเขาไม่สามารถสร้างตัวแมทที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นหรือว่าทำให้มันตื่นเต้นมากขึ้นได้เขาก็จะใช้ท่าที่มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับโดยรวมแล้วตัวแมทเราก็คิดว่าก็น่าจะดีกว่าคราวที่แล้วแต่ก็ไม่น่าจะสนุกปานนั้น นะครับผมอ่ะก็มารอดูกันต่อไปว่าใน WrestleMania เราจะเห็นไอ้สองพี่น้องแม่งตีกันจริงๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับ SmackDown วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ